สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ทุ่งนาสตูดิโอนะคะสถานีแห่งความสุข สถานีแห่งการเรียนรู้ สถานีแห่งการแบ่งปันความรู้ในการเกษตรสำหรับคนยุคใหม่เช่นพวกเรานะพวกคุณด้วย <laughs> นะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็จะมาแบ่งปันนะคะ การทำน้ำเขียวทุกคนพอดีน้ำเขียวหมดแล้วนะคะไรแดงกินหมดนะคะ น้ำเขียวก็คือ ทำให้น้ำเป็นสีเขียวไอ้ที่เขียวๆนะมันคือสลายนะคะไรแดงหนอนแดงเขาจะกินพวกนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะ ตามไปทำพร้อมๆกันเลยจ้า ไปเลย นี่จ้ะทุกคนนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ อย่างแรกเลยก็คือหัวน้ำเขียวนะคะ หัวเชื้อนะคะ อันที่สองคืออามิค่ะ อามิก็คือกากผงชูรสนะจ๊ะ นะเห็นไหมคะ จัดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมา <laughs> อันที่สามจะเป็นปุ๋ยจ้ะ ปุ๋ยยูเรีย นะคะสี่ก็คืออาหารลูกไก่นะคะ อาหารลูกไก่เล็ก โอ้โหนะคะ และห้าก็คือ รำนะคะรำละเอียดจ้ะทุกคนนี่นะคะ นี่ก็คือ ส่วนประกอบทั้งหมดนะคะที่เราจะทำน้ำเขียวกันในวันนี้นะคะ โอเค ขั้นตอนนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมที่มันจะต้องละลายค่ะ พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี้ย นะคะ มาห่อผ้าขาวก่อนนะคะ ก็ปุ๋ยยูเรีย ช้อนหนึ่ง นะคะ อาหารไก่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็รำ นะคะ หนึ่งช้อนนะคะ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้มีแบบว่า มาตราส่วนที่ แน่นอนนะคะ ทุกคนใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะคะ คือให้มันเป็นอาหารของตัวสาหร่ายซะมากกว่านะคะ ทุกคนนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ห่อผ้าจ้ะ ห่อ มัด นะคะ เอาหนังยางมามัดนะทุกคนนะนะคะ ให้มันเป็นห่อผ้านะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ มัดให้มันอยู่จะไม่ได้ หกลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอา น้ำเขียวแล้วก็อามินะคะ ไปตรง น้ำนะคะที่ เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักน้ำให้เต็มเลยนะทุกคน ให้เต็มภาชนะเลยนะคะ เราจะใส่สารอาหารลงไปนะคะ แล้วก็บี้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 นะคะ ให้ปุ๋ยนะคะ รำ แล้วก็อาหารไก่นะคะ เขาละลายน้ำนะคะทุกคน <laughs> ดูไก่มาจ้องมองด้วยนะคะ ก็ละลายไปอะค่ะ หรืออาจจะแช่ไว้สักพักก็ได้นะคะ บางครั้งปุ๋ยหรือว่าอาหารไก่อาจจะเม็ดใหญ่ไม่ละลายนะคะ แล้วก็บี้แบบนี้ค่ะ บี้จนสารอาหารข้างในเขาละลายออกมานะคะ มันก็จะมีตะกอนบางตัวที่ ติดอยู่กับผ้านะคะ อย่างเช่นพวกรำข้าวอาจจะมีพวก ปลายข้าวอะไรนะคะ ติดมาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการกรองอะค่ะทุกคนนะคะ เป็นการกรองอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้น้ำของเราเนี่ย มีสารอาหารพร้อมที่ สาหร่ายสีเขียวนะคะ จะเจริญเติบโต น้ำเราก็จะเป็นสีเขียวนะคะ หลังจากนั้นนะจ๊ะทุกคนใส่นี่ค่ะอามินะคะลงไปนะคะ อามินะคะก็ใส่ประมาณสักช้อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยหัวเชื้อน้ำเขียวจ้ะทุกคน ใส่เท่าไหร่ก็ได้ ใส่น้อยใส่มาก ใส่เยอะนะคะ ใส่มากก็จะเป็นเร็วค่ะทุกคน คือเติมเชื้อให้เขาหน่อยนะคะ แล้วเราก็คนให้ทุกสิ่งอย่างให้เขาเข้ากันนะคะ ส่วนห่อผ้าเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทิ้งไว้ให้ข้างในมันละลายสัก 8 ชั่วโมงก็ได้ทุกคน
เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ ในการทำน้ำเขียวของเราง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะทุกคนนะคะ คือถ้าเรามีอามินะคะ มีหัวเชื้อน้ำเขียวแค่นั้นเองนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปก็ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ตากเขานะคะ ไว้กลางแจ้งนะคะ เพราะว่า น้ำเขียวอะค่ะ เขาเป็นสาหร่ายเขาจะสังเคราะห์แสงนะคะ แค่นี้เราก็ได้แหล่งอาหารดีๆไว้สำหรับเลี้ยงหนอนแดงลายแดงของเราแล้วทุกคน ง่ายมากใช่ไหมคะนะคะ ถ้าใครยังทำไม่เป็น ลองสูตรนี้ดูนะคะ รับรองเขียวแน่นอนจ้ะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย